ตำรวจท่องเที่ยวปฏิบัติการฟ้าสางที่เกาะพะงัน รวบเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 พันตำรวจโทวินิต บุญชิต สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เปิดเผยถึงผลงานการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่อำเภอเกาะพะงัน ตามนโยบายของพลตำรวจโทศักดิ์ศิรา เผือกอ่ำ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ที่สั่งการให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลตรุษจีน และวันวาเลนไทน์ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2569 เพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย และภาพลักษณ์ที่ดีต่อการท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน จึงได้เปิดปฏิบัติการยุทธการฟ้าสางที่เกาะพะงัน กวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ ผลการปฏิบัติสามารถจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติได้ 7 ราย พร้อมของกลางยาเสพติดหลายประเภท ได้แก่โคเคน คีตามีน ยาอี LSD เฮโรอีน เห็ดขี้ควาย และกัญชา รวมมูลค่าหลายสิบล้านบาท และผลการปฏิบัติการยุทธการฟ้าสางที่เกาะพะงัน โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ดังนี้ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ จับกุมชายสัญชาติรัสเซียอายุ 42 ปี หลังขับรถจักรยานยนต์หลบหนีเจ้าหน้าที่ ตรวจค้นพบโคเคนและคีตามีน เจ้าตัวรับสารภาพซื้อมาจากงานปาร์ตี้เพื่อเสพและจำหน่าย วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ล่อซื้อยาเสพติดผ่านแอปพลิเคชัน WhatsApp จับกุมเอเย่นต์ชาวรัสเซีย ขณะนัดส่งของที่ลานจอดรถยิมแห่งหนึ่ง พร้อมโคเคน เห็ดขี้ควาย และอุปกรณ์ชั่งน้ำหนัก คืนเดียวกันจับกุมชายสัญชาติตุรกีอยู่เกินกำหนดอายุ นานถึง 212 วัน วันที่ 11 กุมภาพันธ์ จับกุมชายชาวเบลเยียม ขณะขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ พบสารเสพติดในร่างกาย และยอมรับว่าเสพยาอีมาก่อนหน้านี้ ต่อมาในวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้เข้าทลายแหล่งพักยาเสพติดของชายสัญชาติโปรตุเกส หลังล่อซื้อคีตามีน พบของกลางจำนวนมาก ทั้งยาอี กัญชา และเห็ดขี้ควาย วันที่ 13 กุมภาพันธ์ จับกุมผู้ต้องหาชาวอิสราเอล ใช้วิธีเรดดรอป ซุกยาซ่อนในจุดลับ ให้ลูกค้ามารับเอง ตรวจค้นเพิ่มเติม พบยาเสพติดหลายชนิด ซุกซ่อนในกระเป๋าเดินทาง และวันที่ 15 กุมภาพันธ์ จับกุมคู่รักชาวเยอรมันอิตาลี ภายในบังกะโลแห่งหนึ่ง ขณะกำลังแบ่งบรรจุยาเสพติดใส่ถุงเตรียมจำหน่าย เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาจำหน่ายและครอบครองยาเสพติดให้โทษ รวมถึงข้อหาอยู่เกินกำหนดอนุญาตในราชอาณาจักร ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นสูงสุด ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันระบุว่า จะเดินหน้ากวาดล้างอาชญากรรมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างเกาะพะงัน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ พร้อมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย พร้อมดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง โทร 1719 บริษัทศิลาแกรนวิลจำกัด จำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ อิฐบล็อก แผ่นพื้น โทร 077 424 437 คลินิกทำฟันหมอสุนิน สุขุมวิท 71 ทุกปัญหาเรื่องฟันภายในช่องปาก ไปคลินิกทำฟันหมอสุนิน สุขุมวิท 71
Yo!